เริ่มกันที่นางเอกสาวพิ้งค์กี้สาวิกานะคะ ที่เธอก็ยอมรับเลยค่ะว่าก็ยังรู้สึกค้างคาใจอยู่นะคะ เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของเพื่อนสนิท อย่างคุณแตงโมภัทรธิดานะคะ แต่ก็ยืนยันค่ะว่ายังไงก็จะไปร่วมส่งเพื่อนในพิธีฌาปนกิจในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะ หลังตำรวจแถลงสรุปสำนวนการสอบสวนทางคดีเพื่อส่งให้กับพนักงานอัยการ พิจารณาสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดา ทางเพื่อนสนิทอย่างพิ้งค์กี้สาวิกาก็ได้เปิดใจนะคะ ว่าความรู้สึกก็คงเหมือนกับหลายๆคน แต่ต้องเคารพในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากคุณพ่อโสพลยังมีชีวิตอยู่ ก็คงจะสู้เพื่อทุกอย่างเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาว ส่วนตนขอเก็บทุกอย่างไว้ในใจค่ะและพิธีฌาปนกิจของคุณแตงโมในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ พิ้งค์กี้ก็ยืนยันว่ายังไงก็จะไปส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ
ก็ไปค่ะไปแล้วก็ น่าจะเป็นวันที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วยจริงๆวันที่ 24 น่าจะเป็นวันที่หลายท่านน่าจะไปกันเยอะมากแล้วมันจะเป็นวันที่ มันน่าจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นจารึกไว้ว่าแบบ มีดาราท่านหนึ่งที่ พอเสียชีวิตแล้ว มันเป็นอะไรที่จารึกจริงๆแล้วก็จดจำจริงๆรู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละถามว่าเราทำอะไรไม่ได้เท่าที่เราก็ดูตามที่เขารายงานมาเราก็รับทราบแล้วก็ มันทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจก็คือ ความดีของโมความรู้สึกภาพที่เราจำ แค่นั้นสิ่งที่ตอนนี้ที่เราจะทำได้ถ้าพ่อโมอ่ะถ้าพ่อโมยังอยู่อ่ะ พ่อคงจะแบบช่วยเคลียร์หรือว่าช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ